ความเชื่อผิดๆเรื่องปัญหาสายตา สวัสดีค่ะปูเป้หมอแว่นตาศาลายาค่ะ หลายคนคงจะเคยได้ยินนะคะว่านอนกินจะกลายเป็นงู อย่าชี้รุ้งเดี๋ยวนิ้วจะกุด คำนี้ก็คงจะเคยได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะ ขับรถเอียง เขียนหนังสือเอียง นอนตะแคงเยอะๆ จะทำให้สายตาเอียง อันนี้จะเชื่อกันผิดเยอะมากเลยนะคะ ปัญหาสายตาเอียงเนี่ยเกิดจากความโค้งของกระจกตาที่มันไม่เท่ากัน ทำให้เรามองภาพไม่คมชัดไม่สบายตาไม่ชัดทั้งมองใกล้มองไกล ไม่ได้เกิดจากพฤติกรรมเหล่านี้เลยค่ะ สายตายาวเด็กไม่สามารถเป็นได้ จริงๆต้องแยกออก2อย่างนะคะ ระหว่างสายตายาวโดยกำเนิดกับสายตายาวตามอายุ ประเภทแรกคือสายตายาวโดยกำเนิด ซึ่งสามารถเกิดได้ทั้งกับเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ สายตายาวตามอายุเป็นไปตามชื่อเลยค่ะ เด็กไม่สามารถเป็นได้ เพราะจะเกิดกับผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นอันนี้เด็กๆคงจะเป็นไปได้ยากแน่นอนค่ะ สายตาสั้นไม่ใส่แว่น สายตาจะยิ่งสั้นเพิ่ม แว่นตาเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาสายตาให้เรามองภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ไม่ได้เป็นการรักษาหรือทำให้สายตาหยุดนิ่งลงหรอกนะคะ ปัญหาสายตาควรได้รับการดูแลแก้ไขอย่างถูกวิธีจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ EP หน้าจะพยายามรวบรวมข้อมูลมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังค่ะ